หากมีใครถามคุณว่าวิทยาศาสตร์คืออะไร และมีความสำคัญอย่างไร คำตอบที่ได้อาจจะหลากหลายแตกต่างกันไป แต่หากเรามองไปรอบตัวแล้วจะพบว่าสิ่งต่างๆที่แวดล้อมตัวเรานั้นล้วนอธิบายได้ด้วยหลักของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติ เช่นอากาศ น้ำ ควันรถ หรือเรื่องราวของเทคโนโลยีก้าวไกล เช่นโทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่การคิดค้นนวัตกรรมต่างๆ เพื่อรองรับการใช้ชีวิตของมวลมนุษย์ อย่างการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมไทยคม และหุ่นยนต์ค้นหาวัตถุอันตราย จากการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกที่หมุนเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ถูกนำมาใช้เป็นฐานการผลิต เพื่อนำไปสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรม ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากสังคมเกษตรไปสู่สังคมเมือง อันจะส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืน กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นองค์กรหลักในการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อสร้างปัญญาในสังคม สนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยกระทรวงวิทย์ได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อริเริ่ม ผลักดัน และดำเนินการวิจัย และพัฒนาในการสร้างองค์ความรู้ และผลกระทบเชิงบวก ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เช่นการสร้างบุคลากรที่มีทั้งคุณธรรมและคุณภาพ ภายใต้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งสร้างความตระหนักด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ให้เป็นที่แพร่หลายและเป็นที่ยอมรับ นอกจากนี้ยังสร้างระบบสนับสนุนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างโอกาสการเข้าถึงความรู้ใหม่ๆ และนำภูมิปัญญาไทยมาใช้ผสมผสานกันได้ ตลอดจนสนับสนุนให้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีและสร้างนวัตกรรมให้แก่ภาคการผลิตและบริการ รวมทั้งให้บริการสังคมด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อเพิ่มผลิตภาพทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชน ภายใต้ค่านิยมที่ว่า Most M Merit and Modernization สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามและทันสมัยอยู่เสมอ O Outcome Oriented มุ่งประโยชน์ของชาติเป็นหลัก S Social Accountability มีสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม T Transparency and Teamwork โปร่งใสตรวจสอบได้มีการทำงานร่วมกันทั้งองค์กรเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเดียวกัน ภายใต้การดำเนินงานของ สิบหก หน่วยงานได้แก่ หนึ่ง สำนักงานรัฐมนตรี สอง สำนักงานปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาม กรมวิทยาศาสตร์บริการ สี่ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ห้า สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หก สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ เจ็ด สำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ แปด สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย เก้า องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ สิบ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน สิบเอ็ด สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชน สิบสอง สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชน สิบสาม สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน สิบสี่ สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรองค์การมหาชน สิบห้า สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน และ สิบหก ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชน หนึ่งในเป้าหมายที่สำคัญในการดำเนินงาน คือการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ลงไปสู่ชุมชนให้มากขึ้น โดยให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่ายการทำงานอย่างบูรณาการ ในการกำหนดโจทย์การวิจัย และนำผลการวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นด้านเกษตร อาหาร พลังงาน และสิ่งแวดล้อม การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การสร้างศักยภาพชุมชนด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการส่งเสริมผู้ประกอบการด้วยนวัตกรรม และสร้างความเชื่อมั่นในระดับนานาชาติ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมของประเทศในอนาคต นอกจากการผลักดันให้เกิดการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมแล้ว สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ คือกำลังคนหรือนักวิทยาศาสตร์ ที่เป็นหัวใจสำคัญในการสร้างงานวิจัยและพัฒนาดังนั้นกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงได้มุ่งมั่นในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีลงไปสู่เด็กและเยาวชน ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อสร้างความตระหนักและกระตุ้นความสนใจและการเรียนรู้ในด้านวิทยาศาสตร์ของเด็กและเยาวชน และส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อรองรับความต้องการในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม และสิ่งแวดล้อมของประเทศวิทยาศาสตร์เริ่มจากจินตนาการสู่ความคิด คิดค้นคว้าสู่คำตอบ เพื่อค้นหาสู่สิ่งใหม่ เพื่อวันข้างหน้า เพื่อพัฒนาสร้างคน สร้างชาติ เพื่อคนไทย กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คิดค้นเพื่อคนไทย